นี่ไงได้ยินเสียงนะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับไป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 
เราไปไหนดีอ่ะ
กำลังขี้อยู่
<laughs>
แอดมาแอดมาพูดเริ่มตอนกำลังขี้
เราจะเข้าประตูไหนกัน
เราไปไหนดี
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายเหรอ
เออซ้ายเราซ้าย
ซ้ายอีกแล้วเหรอ
เหลวเขาไปกันหมดแล้วเฮ้ยออกตู้วิ่งทันทีสิ โอ้โห
ปืนเจมอยู่ไหนมาที่ที่ว่าเฮ้ย
เจมส์คุณเจมส์หยิบเลยคุณเจมส์หยิบเลยไอ้คุณ
ผม
เอาไม่มีกระสุน
อยู่นี่
อ๋อเขาไม่รีไว้ตรงนี้
เฮียปืนแม่งแม็กไม่ยอมเข้าตัว
เอาคุณเจมส์มาทางไหนครับมาทางซ้ายกันครับ
รู้แล้วครับรู้แล้วผมเมื่อกี้ผมวิ่งมามันมีประตูแรกกันวิ่งผ่านกันหมดเลย
อ๋อเก็บไปเก็บของอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังเก็บ magazine อยู่
เออเมื่อกี้คนอยู่ตรงนี้คนมันหายไปไหนวะ
เอได้ปืนสั้นแล้ว
เขาไปประตูอื่นกันหมดเลยครับมีซ้ายเนี่ยมีแต่เขาเข้าแค่3คน
ไม่เมื่อกี้ผมโผล่มามีคนเสื้อดำอยู่ตรงนี้คนหนึ่งอ่ะแล้วก็มันหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวติด ผมตีไม่โดน
ไม่ฝั่งเราไม่มีแต่ปืนสั้นวะ
เฮ้ยเดี๋ยวหลังประตูนี้น่าจะเพียบหลังประตูนี้น่าจะเพียบอย่าเพิ่งเปิดครับ
ยิงแล้ว
ลั่น ตรงนี้มีซอมบี้3ตัว
อ้าวเฮ้ยมาทะลุหาย
แม่งทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วทะลุมาแล้ว
ไอ้นี่มานี่ไอ้นี่มานี่ เกมยิงนี่เอง
หลบสิ
มาดิถอยไปถอยไปดิ
อย่ามันยึดอย่ายืนขวางประตูตรงไอ้ที่มันช่องเดียวครับมันเข้าไปช่วยไม่ได้เนี่ยประตูเนี้ยอย่ายืนขวางครับ มันเข้าไปช่วยได้
แม่งทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วทะลุมาแล้ว ขวางขายขวางวะ
เอ้า
ยิงให้ก็ได้
อัดคนอัดมาทางนี้
ไปรู้แล้วครับรู้แล้วครับผมเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวมาผม ค่อยๆเคลียร์ซอมบี้ให้อยู่
ค่อยๆเดินเนี่ยเออย่องๆไปแล้วกัน เฮ้ยตอนนี้เราล้อข้างๆเลยนะเจมส์
เฮ้ยมีปืนลอยอยู่ตรงนี้
ปืนอะไรวะเก็บมาดิ
ใครทำปืนตกไว้เนี่ยพี่ไอ
บัก
MP5K
มา
มีแม็กเนี่ยกระสุนอยู่เนี้ย
เออถึงสุดปะวะ
ดูว่ะ
เจอสุดก่อน
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง โอ้ยมีไฟตรงนี้เพียบเลยครับกระสุนมหาศาล
โอ้มีไฟใหม่ๆด้วย เอาเว แม็กให้แม็กเดียวเหรออ๋อแม็กสองแม็กนี่
ยังไงไม่มี
อ๋อ ใส่แม็กเอาไป
อุ๊ยเชี่ย
เอาคุณอ่านก็เอานี้
ผมถึงตู้ตรงกลางแล้ว
เองไม่เข้าประตูนี้อะประตูตรงนั้นมันน่าจะตันนะ
มี RPK กับกาตนะ
เออเอาดาบมา
เฮ้ยคาตนะหยิบเลยครับ
เออให้คุณอ่านเลย
ใครก็ได้คุ้มกันหน่อยใครก็ได้คุ้มกันหน่อย
โอเค เยอะป่ะ IPK
ไหนวะคาตนะเอาคาตนะสองเล่มครับหยิบคนละเล่มเลย
เอองั้นเอามา
เดี๋ยวผมต้องทิ้งปืนสั้นแล้ว
เออเองจะเอา RPK ไปใช้ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมกำลังจะหยิบ magazine ใส่
เออเลย สบายอ่ะ65นัด75นัดลุย
มาทะลุมาครับมาทะลุ
ไอ้ข้างหลังเพื่อนเออ
คายแล้วจัดการแล้ว
เดี๋ยวขอตั้งเซต ไปทางไหนก็ได้หมด
ไป
ค่อยๆไปนะครับอุ้ยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้โห
บริการเลย
เอามาทีละน้อยเอามาทีละน้อยครับค่อยๆเดิน เอามาทีละน้อยครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินอย่าวิ่ง
ยังไม่ยิงนะเดี๋ยวผมดูหลังให้
เออดูหลังละ ดูขวาก่อนครับขวาว่าง
ขวาว่าง
ใครยิงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
มาเพียบเลย
ข้างหลังก็มา
สู้ได้สู้ได้
เราสู้ได้
สู้ได้สู้ได้สู้ได้เรามีดาบ เราตัวระเบิดให้ด้วย
เฮ้ยระวังตัวระเบิดครับระวังตัวระเบิดค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆเรา
ขวาไหนนี่มีปืนป่ะเอ้ยมีปืนอะไรเปล่า มี RPK อีกอันนึงแต่แม็กไม่มีหรือมีวะ
โอ้มาทะลุกำแพงมาเพียบเลย ระวังนะ
เฮ้ยตัวระเบิดระเบิดข้างหลัง
กระสุนไม่มีนี่หว่า อืม
ค่อยๆไปค่อยๆไปเรายังได้อยู่
เราต้องออกหรือไปตรงไหนเนี่ย
เราไม่รู้ทางครับแล้วก็ค่อยๆไปเนี่ยโอ้โหซอมบี้ติดบั๊กว่ะ
ไม่พูดถึงอ่ะเราเขาให้เราไปทำอะไรเหรอ
เข้าไปตรงกลางครับเข้าตรงกลาง
มันมีกล่องไงให้เข้าไปเก็บปืน
ตรงนี้ไม่ใช่ อ๋อเข้าไปอ๋อเข้าไปเอ็นบอกว่างั้น
คือ เข้าไปดู M16 ที่เป็นเส้นชัยอะครับหา
อ๋อ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
โอเคกระสุนมันเยอะป่ะ
เฮ้ย เยอะเยอะเยอะผมเก็บมาหมดตู้แล้ว
อ๋อ
ในตู้เหลือแต่กระสุนลูกซองกับ9
ไม่ที่ปืนพี่ก็มี RPK ไงมีแม็กด้วย
ตัน ตันตรงนี้ตันแต่มีกล่องแต่มีกล่อง
ใครไม่ไหวป่ะ
มีลูกซองไม่เอา
ไม่เอา
ลูกซอง
จะเอาเหรอลูกซองอ่ะ
อ๋อลูกซองนี่เหรอไม่เอา ก็จะติดหลังไว้ไง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เราว่าเราออกมุมนี้เรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมเจอแล้ววะ
ๆอ๋อนี่แหละเนี่ยเข้าไปเลย
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ซอมบี้ครับซอมบี้ซ้ายเคลียร์ก่อน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ดีมาก อ๋อต้องพกออกมาด้วยใช่ไหม
ออกพกออกครับพกออกเราได้แล้วเราได้แล้วเราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วไปครับ
ใช่
เต็มพันแผลครับพันแผลครับ
อ่ะ เอามาใส่แล้วมาเอาเลย
พันแผลครับพันแผลพันแผล
เขาได้แค่คนละกระบอกนี่ใช่ไหม
ไม่คนละบอกไม่คนละ
คนละกระบอกครับไป พันแผลครับพันแผลแล้วเตรียมไปกันครับ
ไม่โดนเลยผมไม่โดน
อะไรเลย
damage เลย
ผมไม่โดนเลย
โอเคไป
เดี๋ยวแป๊บปืนยัง
สักครู่ เดี๋ยว ขอเติมกระสุนในแม็กก่อน
โอเค
เติมเลยเติมเลย
โอเคเลยครับ ถ้าจะเอา MP5 บอกผมมี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เหลือกระสุนอีกป่ะหมดแล้วใช่ไหม
มีอีก14นัดเอาป่ะ
ไม่เติมไม่ได้แม็กพี่ก่อนไหม เวลาหมดก็เหวี่ยงมาเลย
มันใส่กระเป๋าไม่ได้แม็กมันใส่กระเป๋าไม่ได้
ไม่แค่ก็เดี๋ยวติดหลังพี่ไง แล้วเวลาใช้เดี๋ยวพี่โยนปืนให้แค่นั้นเอง
อ่ะงั้นพี่ อ่ะงั้นพี่ใส่ไป
คุณเจมส์โยนเอ้ยคุณแกนโยนขวานทิ้งก็ได้ครับเราไม่ได้ใช้แล้ว
เออ เออ เจมไงเจมไงเจมโยนขวานทิ้งดิ
เออเจมส์
ไม่ผมเผื่อผมกระสุนหมดไง
โอเค พร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
ใส่สุดแป๊บนึง
เตรียมออกเตรียมออก
อ่ะ
พร้อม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 แอดมินเห็นแล้วเราว่าเราถึงแล้วไป
ไป เออไป กลับทางเดิมอ่ะแป๊บเดียวเองวิ่งปุ๊บปุ๊บ
ค่อยๆไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับค่อยๆไปค่อยๆไป
กลุ่มนี้เท่านี้นะ
ค่อยๆไปครับ
เออ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยตัวน้อยๆเคลียร์หน่อย
เฮ้ย
ก็ออกแมงหาย
ไปไหนวะ
ว้ามาหาผมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย หลัง ขวานไปโดนวะ
โอ้ข้างหน้าเยอะครับข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ
หลัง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 เข้า
หลังหลัง
แอดมินเสกไมค์กลุ่มแล้วนะตรงนั้นยิงเลยไหมหรือว่าฟัน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ว่าเราไปตัวแทงเราไปตัวแทง
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์
วิ่งมาอีกตัว
ไอ้ตัวนี้ ไหวไฟไม่โดนเลยวะ
โอเคทางนี้ครับ
ไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจอ๋อไม่ใช่
ทางนี้
โอ้โหตกใจเว้ย
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้
ไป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  มีลี่เดินหน้าเว้ย <chuckles> ปืนเปิดหลัง
อ้าวตัวแทงไงตัวแทง
ทางนี้ทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทำไมครับ
ทางนี้ทางนี้
ใช่ไหมใช่สิผมว่าใช่
น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ
ไอ้คนนั้นเงียบแล้วตายแล้วไงวะ
น่าจะตาย
อะไรวะเรามากัน3คนทะลุถึง
ทางนี้แหละมั้งตามศพ
ใช่ใช่
ซ้าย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 ไม่ใช่ทางนั้น ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้เออทางออกอย่างนี้ทางนี้จำจำจำแล้วจำแล้วทางนี้ทางนี้
ตามหรือเปล่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
คุณแก
ผมวิ่งตามไม่เป็นไร
ย้อนกลับมาย้อนกลับมามาทางผม
เรามีดาบ
โชคดีเดินเจอคาตานะ
ใช่ใช่แล้วเข้าไปเจอตู้แอดมินใส่คาตานะไว้ให้
ต้องไปช่วยพวกนั้นไหมเนี่ย
แล้วเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า
เนี่ยตอนแรกเดิน
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า spawn ดักครับคุณมาระวังระวังค่อยๆเดินค่อยๆเดิน spawn ดักชัวร์เลยเสียงเงี้ย
อยู่ในห้องเปล่า
อย่าเปิดห้องอย่าเปิดประตูนะอย่าเปิด
นี่มันทางออก
ทางออกทางเสียงทางออกเพียบเลยครับเสียงทางออกเฮ้ยเพียบครับ
ไม่เปิดไม่เปิด
นี่
เพียบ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 
ขวาขวาเยี่ยมยิงได้ป่ะ
เพียบเพียบเพียบเยอะครับเยอะครับระวังระวังค่อยๆค่อยๆเยอะมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมือทะลุประตูมาแล้ว
เยอะเยอะ
อ๋อคุณอัดฟันเลยฟันเลย
พี่แกนปรับเป็น semi พี่ ประหยัดกระสุนหน่อย
โอเค ตามมาตามมาเดี๋ยวผมแทงเองมา
นี่
นี่ เคลียร์เคลียร์
โดนก็ยิง
ไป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 
ไปเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนเจ็บแล้ว เหลือ59แล้ว
น่าจะแถวนี้ไหมออก
นี่แหละทางนี้แหละทางออก
เราชนะเราวิน กลุ่มแรกด้วย
กูปิดประตูด้วยเอา
ฝากปืนหน่อยไหมไปช่วยข้างในหน่อยดีกว่า แสดงความน้ำใจสักเล็กน้อย
ได้กลุ่มแรกด้วย
คนอื่นเขายังไม่ได้เลยตีนี้ออกมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ค่อยๆครับ
ช่วยเขาหน่อยดีกว่าไหม
เข้าแบบมีแบบแผนครับ
เขาหน่อยไหม
ไปช่วยเขาหน่อยดีกว่าเอาของไปแบกไว้ตรงไหนดี
เดี๋ยวดิ
ฝาก
ไปเก็บตู้ก็ได้ฮะเดี๋ยวให้น้องเอา
โอเคงั้นผม
ไปช่วยเขาหน่อย
แอดบอลผมฝากปืนนะผมได้แล้วนะ
เดี๋ยวพันแผลก่อน พันแผลแป๊บพันแผล
ตู้ขวาตู้ขวาสุดนะตู้ขวาสุด
ตู้ขวาสุดเหรอ
โอเค เอา M16 เราไปฝากไว้ไปช่วยเขาหน่อย
แหมเราไปเจอของดีทั้งแก๊งเลยนี่หว่า
โชคดีครับโชคดี
โอเค เฮ้ยพี่ขอเช็คกระสุนก่อน
เราฟรีสไตล์เลยครับเข้าไปตอนนี้
16 นัดผมเหลือ16 นัด
ไม่ได้ไงมีคนอื่นออกมา
มีคนบินมาอีกคนแล้ว
เขาไปอยู่ไหนกันวะ
แอดมินจะให้เฉพาะ M16 ครับปืนที่อยู่ตามกล่องแอดมินไม่ให้เอากลับครับ
ยัง
ปืนอื่นเดี๋ยวต้องใส่ตู้
ไปเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวเลย
ตู้หนึ่งให้เก็บครับให้เก็บคืน
อันนี้เราฟรีสไตล์แล้วครับลั่นๆได้เลย
นี่ตัน
ไม่น่าจะทางนั้นนะครับ
ตามเข้าไปตามที่เมื่อกี้ไปฮะไปเอาปืนออกมา
ไม่ฟังกูเลย
ทางนี้ครับทางนี้ต้องไปเข้าประตูซ้ายครับจะง่าย
เข้าไปเลยเข้าเลย
เฮ้ยนี่มัน
เจอประตูอย่าเปิดนะเจอประตูอย่าเปิดนะ
ออกไปเข้าห้องซ้ายดีกว่า
ออกมาครับตามมาครับตามมา
ออกข้างนอกแล้วค่อยเข้ามาใหม่
ไปเลยครับนำไปเลยครับนำไปเลย
ออกก่อน
ประตูซ้ายครับประตูซ้าย เจอประตูข้างในอย่าเปิดนะครับเดี๋ยวผมเปิดเอง
โอเคครับ
ศพเกิน เอาไว้
อย่าเปิดครับอย่าเปิด
ว่าแล้วหาเรื่องตายกันชัดๆ ทางไหนวะ ทางไหนวะ
ทางนี้มั่ง
ทางนี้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 
ทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้มั้งครับทางนี้มั้ง
โอ้โหซอมบี้เพียบ ซอมบี้เพียบเลยครับซอมบี้ข้างหน้าข้างหน้า
ตามมาถูกกันป่ะเถอะ
พี่ลูกผมหมดแล้ว ผมไม่มีอาวุธว่ะ
เออมาเลย
ขวานผมทิ้งไว้ข้างนอก
เฮ้ยเหี้ยมันวาร์ปมา
ขวานผมทิ้งไว้ข้างนอกไงผมไม่มีอาวุธแล้ว เฮ้ยแม่งแหลกแม่งแหลก
เฮ้ย
มันวิ่งมั่วเลยว่ะไอ้พวกเนี้ย
เจมมา
เฮ้ย ทางนี้
อาพันแผล
แต่ตามทางนี้เลยครับ
ไม่เป็นไรเขาไม่ตายหรอก
นำไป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 
อัน
เดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่คนเดียวเองตามเจอตอนนี้มาอยู่คนเดียวเองอะ
นี้ไม่ใช่นี่ อันนั้นไม่ใช่ที่เช่นชัยครับไปต่ออีกหน่อย
เอาที่เหลืออยู่ไหน
ที่เหลือไปไหนวะ ที่เหลือไปไหนเนี่ย
นั่นเดี๋ยวที่เหลือหลงแล้วมั้งเนี่ย
เหลือหลงเหรอ
ไปทางไหนกันครับ
อ่ะคนนี้ก่อนแล้วกันตามมาคนนี้ตามมา
เพลงยัง รอที่เหลือ
โคตรลั่น
ที่เหลือ
ทางนี้เลยตามมา
เดี๋ยวขอพันแผลก่อนได้ไหม เอามาแล้วมาแล้วอ๋อ
มานี่มานี่
เดี๋ยว
เนี่ยครับตรงนี้เลยเข้าไปเลยถึงแล้วเลย
ถึงแล้วถึงแล้วครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อีกคนนึงครับอีกคนเมื่อกี้วิ่งผิดทางอ่ะ ไปดีกว่า
ทางนี้จ้าทางนี้จ้า
แอดมินให้ แอดมินให้แค่คนละหนึ่งนะครับ
เอาหลงอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยว
เอา หัวรถอยู่ไหนหัวรถทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตามหัวหมีมาครับตามหัวหมีมา
อ๋อกลับมาย่าอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงที่หลงไปอ่ะ
ทางนี้ครับทางนี้เลย
ครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว
โอ้โหมนุษย์ขวาน
แล้ว
มนุษย์ขวานนี่เอง
กันนะข้างในด้วย
เจอตามตู้ครับโชคดี
เจอตามตู้เฉย
ตอน
เดี๋ยวไอ้ดาบนี่เดี๋ยวต้องคืนเขาครับ
พี่แกนบอกด้วยนะพี่ตอนออกระวังด้วยนะประหยัดกระสุนกันด้วยเพราะเดี๋ยวต้องมีซอมบี้อีก
ตอนออกระวังอีกนะครับเพราะว่าน่าจะมีซอมบี้เพิ่มอีกครับ
save กระสุนหน่อย save กระสุนหน่อย
ตอนนี้เซ็ตตัวให้เรียบร้อยก่อนครับ
ผ้าพันแผลพันไว้ก่อนเลยครับถ้าเจ็บ
ไอ้ขับรถมาวะ
รถใครมา
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยข้างในข้างใน
ออกยัง ออกกันยัง อ๋อมีเพิ่มเหรอ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ปืนกัน
ทางนี้เลยทางนี้เลย
เดี๋ยว
หยิบ M16 กันไปคนละกระบอกนะครับ
หาเรื่องกันตายเว้ย
ที่หลังว่างไหมเอาไปกระบอกที่ว่าหนักวะ
ไหนล่ะ
เพราะเดี๋ยวต้องไปคืนแอดมินข้างนอกไม่อยากทิ้งไว้ที่พื้น
อืม
ครบยังคะ
ก็พี่เดียวเองทิ้งไปแล้ว
ยัง
โอเค
ไม่กล้าทิ้ง
ไปไป
เองไปหยิบขวานนี่ดิเองไปหยิบขวานจากหลังนั่นมาอันนึง
โอเคพร้อมกันนะไปกันเถอะ
เออเองไปหยิบ ขวานจากไอ้นั่นมาอันนึงป้องกันตัว
เออว่ะไอ้ที่นี่แม่งพกขวานมาเยอะนี่ว่ะ
เออ ไป
ไป
ไปกันนะครับ
ไปกันเถอะไป
ออกไหนว่าจำไม่ได้แล้ว
โอ๊ยแม่งแหลก นี่ยิงเล่นกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมยิงเล่นละ
อ่ะเขาอ๋อเขามาทางนั้นเขาไปทางนั้นเหรอมั้ง
ตรงนี้มีปืนสั้นกระสุน9จุดนี่
เติมให้อีกแล้วเหรอเมื่อกี้มันไม่มีนะ
ไม่มันมีอยู่แล้วมันหยิบไปไม่หมด
อ๋อ
ใครนำทางออกทีดิ
นี่นำอยู่นี่ไง ให้คนหลงทางนำ ไอ้นี่มันวาร์ปจังเว้ย อันนี้ใครเนี่ยเข้ามาใหม่เหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายข้างหน้า
เขามีM16 แล้ว
ซ้ายไหนวะ
นี่แหละนี่แหละ มันวิ่งเร็วจังวะ เน็ตมึงไอ้นี่นี่หว่า
เห็ดหน่วงว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ตรงไหน ใครลวกวะ
หยุดดีนะมันไม่ระเบิดผมหยุดถอยหลังกลับมาเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ลั่นลั่นซอมบี้
โอ้ยแม่งแหลกแม่งแหลกโดนจนได้
เฮ้ยลูกมด โอ้โหพวกมึงนี่แม่งพกปืนมาเป็นอย่างกับคลังแสงกัน
อะไรวะ
เฮ้ยเสียงระเบิดเสียงระเบิด
กูหนีก่อน
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
วิ่งมาซอมบี้ระเบิดดักหน้าตกใจ
เนี่ยมีคนมาทีหลังมาตกรถมานะมาใช้หลัง
ใครขับรถมาป้วนเปี้ยนแถวนี้วะ
เอ้ากูไม่ได้บาดเจ็บเหรอ
ไอ้พวกนี้นี่ เอาดาบไปคืนสินะ
โดนตบไปทีเดียวเองเข้าไปเนี่ย
เสียงอะไรวะ
หายไปไหนหนึ่งอ่ะ
อ้าวหายไปหนึ่ง
อ้าวมีหลงเหรอ
อ้าวมีคนหลงเหรอ
อ้าว อยู่ตรงไหนเนี่ย
ไหนกัน
ขาเข้ามี9ขาออกมี8
เพื่อนใครครับไปตามเก็บเพื่อนมาด้วย
ใครหายอ่ะใครหายคนหนึ่ง
ขอ fame point ผมคืนด้วย
ได้เดี๋ยวผมไปขึ้นให้
อยู่ตรงไหน
ทุกคนเลย
fame point ขึ้นเว้ยไม่ตายเลยแต่เจ็บอยู่
หายอ่ะ
เออใครหายอ่ะ
มีเพื่อนใครอะครับเพื่อนใครหายไหมครับ
เข้าไปแล้วมันแหลกก็ไม่อยากเข้าแล้วอ่ะ
ใครหายยกมือขึ้นครับ
จะยกไงแล้วแอดจะยกไงแล้ว
เอาปืนที่ไม่ที่ใช้เล่นเอาไปเก็บไว้ตู้นะผมจะไปเติมรอบหน้า เดี๋ยวผมจะไล่ add fame point ขึ้นให้ทุกคนเลย
ปลดล็อกปลดล็อก
เอาเป้กับสัมภาระคืนครับ
แอดตู้มาล็อกครับใส่ไม่ได้
ครับ
ตู้อะไรมันห่อแห่ห่อแห่กันวะ
ขวานไม่ต้องคืนใช่ไหมครับ
ขวานไม่ต้องครับขวานไปเลยก็ได้ครับคือแค่ปืนจะเล่นเอาเล่นรอบหน้า
M16 ได้คนเขาบอกครับที่เหลือคืนหมดครับ
ขวานปักไว้ที่เพื่อนก็ได้ครับจะได้เอาไปเยอะๆ
เอ้ยเดี๋ยวแล้วคนที่หายไป <laughs> กลับมายัง
ไม่รู้
โอเคแอดเช็คตัวได้เลยครับตอนนี้มี M16 กับขวาน
เฮ้ยพี่ M16 อ่ะพี่แกนหยิบไปยัง
ยัง
เฮ้ยแหลก
เอ้ย
หลุด
เอาไม่ได้
อ้าวหลุด
หลุดหลุดหลุด
หลุดหลุด
อ๋อ
ผมว่าเมื่อกี้ผมหยิบลากเข้ามือผม